สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาของชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูนี่นะครับ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ว่าดวงของท่านตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนั้น ซึ่งนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะครับวันที่ สิบสาม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีกุม วันที่ ยี่สิบสาม ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุมได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราช วันที่ ยี่สิบสี่ ดาวอังคารย้ายเข้าราศีพฤษภตรงนี้ได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชค ซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ยังมีดวงเดียวนะครับเช่นในเดือนที่ผ่านมาก็คืออ่า ดาวเสาร์นะครับในราศีมังกรสถิตในราศีมังกรได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีนะครับส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนี้ก็ยังเป็นดาวพฤหัสดาวราหู ดาวที่เป็นปะก็คือดาวอังคาร ซึ่งจะส่งผลต่อชาวราศีธนูยังไงนั้นนะครับเรามาดูนะครับในด้านแรก การเงินและโชคลาภของชาวราศีธนูนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์สถิตเป็นเกษตราธิบดีในราศีมังกร และมีดาวพุธดาวพฤหัสนะครับสถิตกุมลักษ์ในภพการเงินด้วย เพราะนั้นจะส่งผลนะครับให้การเงินของชาวราศีธนูเนี่ยนะครับไม่ได้แตกต่างนะอะไรมากจากเดือนที่ผ่านมา เดือนมกราคมเป็นแบบไหน เดือนกุมภาก็เป็นแบบนั้นนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย เขาเรียกว่าปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมควบคุมได้นะครับก็คือโรคภัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เข้ามานะครับมันจะส่งผลต่อการเงินของท่านมากน้อยเพียงใดนะครับขึ้นอยู่กับอาชีพนะครับ การทำมาหากินของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ ซึ่งนะครับถ้าตามดวงชะตาแล้วนะครับการเงินถือว่านะครับมีความโดดเด่นการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเงินไหลนองทองไหลมานะครับการเงินราบรื่นคล่องตัวเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้กันเลยทีเดียวนะถ้าเป็นไปตามนี้และ นะชาวราศีธนูนะครับไม่ว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองท่านก็มักจะเป็นฝ่ายชนะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับ มีความประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินการเงินมีความมั่นคง นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับก็คือดาวศุกร์ไปสถิตในภพสัตชะเพราะนั้นจะทำให้เจ้าชะตานะครับท่านมักจะมีข่าวดี นะมีข่าวดีเข้ามาบ่อยๆเพื่อนมิตรสหายนำข่าวดีมาบอกท่านนะครับมักได้ลาภจากการเดินทางไกลจากการติดต่อสื่อสารจากการประสานงานตรงนี้จะก่อให้เกิดโชคลาภแก่ท่าน นะอันนี้คือในด้านการเงินและโชคลาภนะครับของชาวราศีธนูด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับดวงในด้านของการงานนะครับดวงการงานของชาวราศีธนูเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพุธดาวพุธก็ไปสถิตในภพกระดุมพระคือกรรมะไปกระดุมพระนะครับจะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของอ่าการงานนะครับก็ คล้ายๆกันนะครับกับในเรื่องของการเงินมันจะสอดคล้องกันไปนะครับเริ่มจากเดือนที่ผ่านมาต้นปีมกราแล้วนะครับกุมภาการเงินกับการงานมักจะไปด้วยกันนะครับถ้าการเงินดีการงานก็จะดีถ้าการงานไม่ดีการเงินก็ไม่ดีคือมันจะเป็นไปในแนวนี้นะครับสำหรับชาวราศีธนู นะครับคืออาชีพ ของท่านนะครับมันจะเป็นแบบ เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำอาชีพนะเกี่ยวกับในธนาคารนะครับงานเกี่ยวกับธนาคารการเล่นหุ้นนักการตลาดนักการบัญชีหรืออาชีพที่เกี่ยวกับเงินต่างๆนี้นะครับสิ่งเหล่านี้จะส่งเสริมให้การเงินของท่านนะครับมีความราบรื่นคล่องตัวด้วยนะครับการงานเหล่านี้จะส่งเสริมให้การเงินของท่านราบรื่นมีความคล่องตัว และนะครับชาวราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยนะครับไม่ว่าเกิดวิกฤตปัญหาอะไร ท่านจะตกงานไม่มีงานทำกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วท่านก็มีช่องทาง นะครับลู่ทางที่จะประกอบอาชีพเกิดธุรกิจเป็นของตัวเองได้นะครับมี รายได้นะมาจากหลากหลายทิศทางมาเพิ่มเติมกันมากขึ้นเกื้อกูลกันไปเพราะฉะนั้น มันก็จะส่งเสริมการงานการเงินของท่านด้วยเพราะฉะนั้น การหมุนเงิน นะในเดือนนี้นะชาวราศีธนูนะครับท่านมีการหมุนเงิน นะครับอย่างต่อเนื่องนะมันจะส่งผลดีนะมีการหมุนเงินอยู่ตลอดเวลามีการหมุนเงินอย่างต่อเนื่องเช่นซื้อมาขายไปอะไรพวกนี้นะครับการเล่นเล่นหุ้นอะไรซื้อมาขายไปมันจะส่งเสริมให้การเงินของท่านดีขึ้นคืออย่าเอาเงินไปแช่ไว้ มีการหมุนเวียนตลอดมันจะส่งเสริมนะครับการเงินการงานของท่านนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานนี่นะครับส่วนในเรื่องของความรัก ดวงความรักของชาวราศีธนูนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพุธก็ไปสถิตในภพกระดุมพระเช่นเดียวกัน คือปัตตานีไปกระดุมพระจะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองทั้งหมดเลยนะครับ จะมีคนเข้ามานะครับในชีวิตท่านมากขึ้น ผู้หญิงก็จะมีผู้ชายเข้ามาหาเยอะผู้ชายก็จะมีผู้หญิงเข้ามาหาเยอะเช่นกันทำให้ คือมันจะมีโอกาสนะครับที่ชาวราศีธนูนะครับท่านจะต้องเสียเงินเสียทองให้กับเพศตรงข้าม นะครับและ มักจะมีคู่ครองหลายคนมีคนรักหลายคนคบหลายคนคุยหลายคน นะครับซึ่งมันจะส่งผลยังไงนั้นสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวกับคนโสดซึ่งเรามาดูนะครับคนที่มีคู่ครองคนรักครอบครัวแล้วคู่ครอง นะครับได้พึ่งพานะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองจากท่านนะ คู่ครองคนรักได้พึ่งพาเงินทองจากท่าน นะครับชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ ขออย่างเดียวว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ท่านมีความตั้งมั่นในความรักรักเดียวใจเดียวนะครับเหมือนนกเงือกนะครับ ที่มันอยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับอย่าเผลอตัวเผลอใจไปในช่วงนี้เพราะจะทำให้เกิดปัญหาถึงขั้นเสียเงินเสียทองกันเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับคนมีคู่มีครอบครัว ความรัก นะครับส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับส่วนคนโสด คนโสดก็จะมีคนรักคนคุยเข้ามานะครับตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วบางท่านก็ได้พบได้เจอได้พูดได้คุยไปแล้ว ส่วนคนที่ยังตกหล่นจากเดือนที่แล้วยังโสดอยู่นะครับเดือนกุมภาก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะมีคนเข้ามาหาท่านอย่างต่อเนื่อง นะครับ ทำให้ท่านนะครับ บางคนบางท่านเข้ามาเยอะเกิน นะครับยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ นะครับก็ขอให้ศึกษาเรียนรู้กันให้นานๆนะครับ บางคนบางท่านก็เป็นประเภทรักพี่เสียดายน้อง นะครับมีคนเข้ามาหาเยอะมันเลือกเยอะอย่างนี้เลยครับมันก็จะเออเป็นประเภทรักพี่เสียดายน้องจะเอาคนนั้นหรือจะพูดคุยกับคนนี้จะคบกับใครดีนะครับเพราะว่ามันมาในเวลาเดียวกันเยอะมากนะครับเพราะนั้นสับรางให้ดีๆก็แล้วกันนะครับอย่าให้เกิดปัญหารถไฟชนกันนะครับเดี๋ยวท่านจะไม่เหลือใครสักคนนะครับทางที่ดีที่สุดนะ รักเดียวใจเดียวคบครั้งละคน ดีที่สุดนะ มันจะได้ไม่ทำลาย ทำร้ายนะครับคนอื่นเขาด้วยไม่ทำร้ายตัวท่านด้วยนะครับ อันนี้คือดวงในเรื่องของความรัก นะครับของชาวราศีธนูก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอให้ชาวราศีธนูนะครับตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นนะครับจาก โรคภัยที่มันเข้ามาโควิด สิบเก้า ที่เข้ามานะครับ ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ